คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับ กฐินนี่ก็เขาเรียกว่ากฐินตัวคนตัวเล็ก
ใช่
ก็เหมือนเพื่อนเราอีกคนนึงเพียงแต่ว่าเป็นเพื่อนรุ่นน้อง
เออแล้ว
เนาะ
มึงจะนัดเขามาทำไมไม่บอกพวกกูเลย
เอาก็เซอร์ไพรส์ไง
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
เออเซอร์ไพรส์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรนะ
กฐินตัวเล็กใช่ไหม
เออ
แล้วนู่นน่ะ
กูต่อยอด
<laughs> แล้วก็น้องเบลเนาะ
เอ๊ะพี่เบลนี่ไงซอยครูบอลยี่สิบเจ็ดแยกแปดที่พี่หนึ่งให้เรามาหาแล้วพี่หนึ่งหายไปไหนเนี่ย
โทรหาพี่หนึ่งสิ
โทรหาพี่หนึ่งโอ้นั่นไงพี่จิ๋วอยู่โน่นไปหาพี่จิ๋วก็ได้ไปพี่จิ๋วไปเรียกสวัสดีค่ะ
มาไงอ่ะ
มาแท็กซี่มาหาพี่หนึ่งอ่ะพี่หนึ่งมาแล้วพี่หนึ่งไปไหน
อ๋อถ้าเกิดมาแท็กซี่มาได้ถ้าเกิดเดินมาคงไม่ถึงกันเนาะ
ใช่ ไม่ถึงนะพี่อากาศร้อนมากเลย
ใช่ขาสั้น
ขาสั้น
แหมขายาวเหลือเกิน
ไม่ใช่อันนี้อะไรพี่หนึ่งให้มา
ใช่ค่ะ
อ๋อมาพี่หนึ่ง
ใช่
พี่หนึ่งไปไหนแล้ว
อ๋อพี่หนึ่งอยู่ข้างในนู่นอ่ะ ไม่รู้เขาทำงานอยู่มั้ง
อ๋อ
ไม่ทำธุระอยู่
อ๋อ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแล้ว
โอเคโอเคร้อนไหมเนี่ยนั่งข้างนอกร้อนกันไหมเนี่ย
ฮะ
ร้อนไหมคะ
ร้อนดิ
ร้อนเหรอ
อยากไปนั่งห้องแอร์ปะล่ะ
โอ้ยนั่งดีๆอย่าเอานมมาถูแขน พี่อ่ะ
อยาก
น้องสู้กับบ่ได้เนาะ
ขอนั่งด้วยหน่อยได้ไหม
อ่าได้ได้ได้อ่านั่ง
เรานั่งร้อนกันใช่ไหม
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หนึ่งมาฮะ
ทานข้าวยังคะ ทานข้าวยัง
แล้ว
กินก๋วยเตี๋ยวไหม
พี่จิ๋วทานข้าวยัง
เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวหน่อย
ร้านอะไรเนี่ย
กินก๋วยเตี๋ยวไหม
ร้านอะไร
ร้านอะไรไม่ต้องรู้หรอกรู้แค่ว่าเราจะกินไหม
อ๋อก๋วยเตี๋ยวเรือลุงเล็ก
เออนั่นแหละแล้ว
อ๋อ
มามากินบ่อยมากินบ่อยอร่อยอร่อยด้วยอร่อย
เฮ้ยเฮ้ยน้องไงพี่หนึ่งเดินมาแล้ว
รู้ป่ะเนี่ยพี่หนึ่งใครมาทำไม
พี่หนึ่งมาแล้วพี่หนึ่งมาแล้วพี่หนึ่งมาแล้ว
มาแล้วเหรอ
มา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 
มาแล้ว
นี่ค่ะพี่หนึ่ง
โอ้ต้องกระโดดเลยว่ะขายาวแล้วเกินต้องกระโดดลงเนี่ย เรื่องสวัสดีค่ะ
ทำไร นัดใครมาเนี่ย
อ้าวมาแล้วดิสวัสดีครับสวัสดีครับอาเบลสวัสดีทำไมโอ้พี่รอตั้งสองสามชั่วโมงแล้วเนี่ยจนแชทกับสาวๆนั่งนั่งนั่งมา
โอ้ย นั่งเลยนั่งเลย
อุ้ยใช้กระสาวอีก
มา
เออนี่ไงแชทกับสาวอยู่นี่ไงเห็นไหม
ค่ะ
นี่เป็นไง
โอเค
<laughs> เอาเดี๋ยว คืออย่างนี้ก่อนอื่น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีก่อนดีไหม สวัสดีครับนะครับบ้านนี้ดี ชาแนลนะครับเช่นเคยครับ เขาเรียกว่า อี พี ที่เราทำช่วงนี้คอนเทนต์เกี่ยวของพี่เนาะเยี่ยมเพื่อนนะครับกฐินนี่ก็เขาเรียกว่ากฐินตัวคนตัวเล็ก
ใช่
ก็เหมือนเพื่อนเราอีกคนนึงเพียงแต่ว่าเป็นเพื่อนรุ่นน้อง
เออแล้ว
เนาะ
มึงจะนัดเขามาทำไมไม่บอกพวกกูเลย
เอาก็เซอร์ไพรส์ไง
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
เออเซอร์ไพรส์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรนะ
กฐินตัวเล็กใช่ไหม
เออ
แล้วนู่นน่ะ
กูต่อยอด
<laughs> แล้วก็น้องเบลเนาะก็จริงๆแล้วเนี่ยพวกเราเนี่ยก็คบกันเป็นพี่เป็นน้องกันมานานแล้ว
ใช่
นะครับเพียงแต่ว่าด้วยงานแต่ละคนเราก็นานๆได้เจอกันทีแล้วก็คืออย่างนี้ที่พี่นัดเองมาเนี่ยพี่ไปดูช่องพี่เหลืออ่ะเนาะก็เห็นว่าเฮ้ยคนดูเยอะกฐินไปไปออกช่องพี่เหลือล่าสุด
อืม
ใช่ไหมไปทุ่งนาพี่เหลือเฟือ
แล้วพี่เหลือพาไปกินอะไร
เหลือเฟือชาแนล
พาไปกินอะไร
พาไปกินอะไรเอ่ย
กินตับ
ตำหมักหุ้ง
อีกแล้วเหรอ
อ๋อ รสชาติเหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิมหนูตำเองไง
ใช่ไหมเออนั่นแหละก็เลยพี่ก็เลยเฮ้ยช่วงนี้พี่มาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเพื่อนนะครับมาเออเขาเรียกว่าเยี่ยมเพื่อนเนาะสำหรับวันนี้แขกรับเชิญผมก็ น้องกฐินเนาะจริงๆแล้วไม่คิดว่าเบลจะมาด้วยอ่ะก็
ค่ะมาเป็นเพื่อนกฐิน
ในเมื่อมาแล้วก็มาด้วยกันเลยดีกว่าเนาะ
ใช่
อ่ะก่อนอื่นเลยทำอะไรอยู่กิจการตอนเนี้ยตอนนั้นเปิดร้านอาหารนี่ตอนนี้เป็นไงกิจการเป็นไงบ้าง
กิจการไปไม่รอด
อ้าวทำไมอ่ะ
ตอนนี้ทำงานค่ะ
ไอ้สองคนไปเซ็นใช่ไหม
อะไรนะไม่เกี่ยวเดี๋ยวกูไปแค่ครั้งเดียวแล้วก็ปิดเลย
ใช่ไหม
โอ้แสดงว่าพี่จิ๋วแช่งหนูไว้ไงไปก็เรียบปิดเลย
เป็นยังไงบ้างเอาพี่ถามจริงพี่ถามจริง
มามันเป็นแบบ เราเปิดในช่วงโควิดด้วย
เออ
ด้วยปัญหาหลายอย่างสถานการณ์มัน ลูกค้ามันก็น้อย
อืมอืมอืม
คนไม่ค่อยท่องเที่ยวเพราะว่ามันเป็นร้านอาหารแหล่งท่องเที่ยวก็มีพวกเครื่องดื่มเครื่อง
อ่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงเป็นอะไรคุยไปดีไม่ต้องจับ
ทาน
เขินเหรอ
ปล่อยเขาเขากำลังเขากำลังเข้าได้เข้าเข็มอยู่
ไม่ ไม่ ไม่เขานานๆเจอกัน
อ๋อ
คู่นี้ได้จิ้นกันมาก่อนหรือเปล่า
กินข้าวนะ
คู่จิ้นคู่จิ้น
เออ
ไม่คู่จิ้นเพราะอะไรเนี่ย
อ่ะต่อต่อดีกว่าฮะ
ทะเลาะกันบ่อย
ทะเลาะกันบ่อย
อ่าอ่าร้านอาหารต่อ
อ่ะเป็นยังไง
แล้วก็ลูกค้าไม่ค่อยมีค่ะเป็นช่วงโควิดลูกค้าก็
นะอ่า
save ตัวเองกลัวติดโควิดไม่อยากออกมาเพราะว่าออกมาแล้วผู้คนเยอะ
อ่า
พอเรากินเราดื่มกันไปมันก็เป็นแบบว่าแหล่งท่องเที่ยวมวลชนคนเยอะแล้วออกมาบางคนก็ติดโควิด คนหนึ่งติดแล้วมาเที่ยวต่อก็ติดอีกคนหนึ่ง
อ่า อ่า
คนหนึ่งก็ติดไปเรื่อยจนกลายเป็นว่าลูกค้าน้อยค่ะไม่มีคนเที่ยว
อื ม
ไอ้ไอ้เจ้าตีนติดคอเลยนั่นน่ะ
ปิดตัวไปก่อนค่ะปิดตัวไปก่อนปัจจุบันก็ตามช่องที่เหลือพูดนะคะ อี พี สุดท้าย
อืม
ที่ไปถ่ายช่องพี่เหลือก็คือตอนนี้กฐินทำงานเป็นพริตตี้ พี อาร์ ค่ะ
อ่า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 
ทำงานเกี่ยวกับ ชงเหล้าพริตตี้ พี อาร์ เด็กเสิร์ฟอย่างเงี้ยค่ะ
ไอ้
เป็นงานใส่
ชงกินเองเหรอ
ใช่นี่ก็ดูบ่อยมากแล้วอะไรเนี่ยงานทำงาน
เดี๋ยวนะ ไอ้ชงกินเองไม่เท่าไหร่หรอก แย่งแขกกินหรือเปล่าเรา
<laughs>
นั่งเงียบเลยบิลลี่ทำไงดี
ไอ้ไม่ได้คุย
นั่งเงียบเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น้องเลยดิ
เออ
สี่ห้า
อะไรเอ่ย
มันยังไม่ถอนเลยเนี่ย
จริงอ่ะ
อ่าถอนยัง
นี่นอนนี่ได้นอนกันยังเนี่ย
ยัง ยังนอนตอนเย็นนี่แหละ
นอนนอนแล้วค่ะนอนแล้ว
นอนแล้วใช่ไหมเดี๋ยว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 ขอออกตัวก่อนนะเดี๋ยวทางบ้านบางคนเนี่ยเขาจะ คิดลึกคิดอะไรนู่นนี่นั่นระหว่างเบล
ค่ะ
กฐินกับพี่เพราะหนึ่งเลยเนี่ยพี่เป็นคนหน้าตาดี หุ่นดีผิวขาว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้ไม่
มอบมอบมอบ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะอันนี้พี่พูดเล่นมันก็มีแหละเขาบางคนเขาคิดว่าเฮ้ยอะไรกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย่แต่จริงๆแล้วบอกออกสื่อเลยด้วยว่าพวกเราเป็นอะไรกัน
ใช เราเป็นพี่กันเออเราเป็นพี่น้องกันค่ะ
ไม่ เอ อเนาะบางคนที่ดูอยู่ผมผมผมพี่เชื่อเลยนะพี่เชื่อเลยว่าเขาต้องดูอยู่
อันนี้เป็น ใช่
แล้วเขาเรียกว่าอวตาร ไม่มีตัวตนเขามาคอมเมนต์อะไรแบบเนี้ย
อืม
เขาต้องแบบ เห็นหลายคอมเมนต์แล้ว
เอาพูดง่ายเขาอาจจะนินทาอย่างงู้นอย่างนี้ใช่ไหมแต่ที่จริงบอกว่า
อ่า
มันไม่ใช่ใช่ไหม
แต่เขาก็ติดตามเราแหละเขาดูเราแหละ
อ่า
นี่อยากให้ดูไซส์ด้วยเขาจะได้เขาเรียกว่าเข้าใจสักทีเนาะ
ไม่ใช่ อืม
อ่ะ
อย่าคิดแบบนั้นเลยกับเราสองคน
อ่ะดูหุ่นนี้ดูหุ่นนี้
อ่ะลองลองลองขึ้นดู อ่ะดูสภาพ
เออก็ผิดกันเนี่ย
ถ้าเป็นแบบนี้ก็ว่าไปอย่าง
ใช่
อันนี้เขาเรียกว่าเราเข้ากันไม่ได้
ใช่
มันไม่ตรงกัน
เราเข้ากันไม่ได้
อืม
เออ
เอาพูดง่ายเอาหน้าก่อนอันนี้เอาเอาเอาพูดพูดง่ายคือว่าอันนี้น้องอันนี้พี่อันนี้
เราเข้ากันไม่ได้ ใช่ ใช่
น้องกฐิน
ใช่
อันนี้พี่หนึ่งแล้วก็น้องเบลอันนี้ประมาณ
ก็ อ่ะ
อันนี้เด็กที่
คือบอกว่า
เดี๋ยว
หนึ่ง
เฮ้ย
อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะคืออย่างนี้คืออย่างนี้ ก็เดือนนี้ก็ได้ข่าวมีคนคุยอยู่แล้วถูกไหม
นี่ค่ะ
นี่ก็นี่ก็มีสี่ห้าคนแล้ว
เนื้อพอเหรอ
ลูกลูก
ลุฮะ
เดี๋ยวไอ้
จริงเหรอเบล
บ้า
มีคนแล้ว
พูดหน่อย วันเนี้ยเอ้ยเดี๋ยว
แล้วแค่ไหนต้องเอาสักป๋องนึงไหมเนี่ยถึงจะพูดเนี่ย
ก่อนอื่นที่เราจะจะคุยเรื่องอื่นกันเนี่ย วันนี้วันเกิดเขานี่ถูกไหม
ใช่วันนี้วันเกิดน้องเบล
เจียวอวยพรวันเกิดน้องหน่อย birthday หน่อย
มันเกิดน้องนะวันนี้น่ะสิบสามตุลาเนี่ย
เออ
เหรอ
สิบสามตุลาคม
แล้วโศกสิบสามด้วยกูจะไปกับมึงไหมเนี่ย
ไปไปสิพี่หนึ่งพาไป
ไม่วันนี้วันนี้พี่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 นัดแล้ว เนาะ พี่พี่นัดไปทำธุระแถวๆกำแพงเพชร นะก็เลย
อะไรนะอะไรนะ
อ่ะก็ขอให้เบลเนี่ย
เออ
เขาเรียกว่าสุขภาพแข็งแรงเนาะไม่ว่าจะทำกิจการใดๆเนี่ยก็ขอให้เจริญก้าวหน้าที่สำคัญเลยไม่เจ็บไม่จนพอแล้วแค่นี้พอแล้ว
เออ
แค่นี้พอแล้ว
ไม่เจ็บและไม่จนเนาะ
ใช่
อ่ะ
ไม่ต้องไปอวยพรอะไรมาก
อืม
อ่ะ
สาธุ
อวยพรน้องหน่อย
โชคดี
แค่นี้เหรอ
อืม
แค่นี้
เออ
บิลลี่
คล้ายวันเกิดสู่ให้สุขภาพแข็งแรง
อ่า อืม
เฮงๆรวยๆนะน้องนะ
เออ
โอเคนะครับ
ส
สา
สาธุ
าธุอ่ะต่ออะไรนะจะถึงไหนแล้วเมื่อกี้นี้ แขกสำคัญคือคนนี้เนาะวันนี้เนาะอ่ะ ไปถึงไหนแล้ว
อ่าพูดในเรื่องว่ากระดิ่งกับพี่หนึ่ง
อ่า
ทุกคนคิดไปไกลก็คือเป็นพี่น้องกัน
อ่า
ถ้ามีคนที่ติดตามกระดิ่งจริงจะรู้ว่ากระดิ่งก็มีคนคุยอยู่
อ่า
ประมาณว่าอาจจะชอบผู้หญิงก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่านี่ไงนี่ไงคนนี้ไง
เฮ้ยอันนี้ตัวจริงเลยนะเนี่ยตัวจริงเลยนะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวช่องกูเหลืองไอ้ไม่ได้
อันนี้ตัวจริงเลยนะเนี่ยพี่ชายพี่ชายตัวจริงเนี่ย
อ่าอ่าอ่า อ่าต่อต่อ
เราเราก็หยอกกันอย่างเงี้ยค่ะทำให้คนดูหรือว่า เอฟ ซี หรือทุกคนทางบ้านที่ดูนะคะคิดไปไกล
อืมอืมอืม อืม
คิดว่าโอ๊ยคนเราไม่ใช่แฟนกันจะกล้าเล่นกันหรอพี่น้องก็เล่นกันได้แต่เยอะแยะนี่หน้ากล้องและหลังกล้องเยอะเยอะกว่านี้อีก
เอ้ย
เออ
อย่า
อ๋อ
หลังกล้องทำอะไรกัน
ก็ก็หยอกกัน
อ๋อ <laughs> เดี๋ยวแฟนบิลลี่เขาจะเข้าใจผิดนะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ก็ก็บอกเขาด้วยว่าอยู่ร้านไหนอะไรเป็นพริตตี้ร้านไหนอะไรเออทำงาน
ทำงานที่ไหนเออ
ไม่ค่อยมีแบบว่ามันมันไม่ประจำค่ะเพราะว่าถ้าจบจบแท็กร้านนี้ก็ต้องไปร้านใหม่ค่ะมันไปเรื่อยๆมันไม่มีของที่
ที่ไหนอ่ะ อ๋อ อืม
อันนี้อันนี้หลายๆท่านอาจจะไม่เข้าใจคำว่าแท็กเป็น
ค่ะ
พี อาร์ แล้วแท็กคืออะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะแท็กนี่คือคล้ายๆว่าเราโพสต์แล้วเราแท็กคนนู้นแท็กคนนี้มันเหมือนกันไหมไม่ใช่ใช่ไหม
อ่าก็จะทำงาน พีอาร์ ไม่ใช่ไม่ใช่ แท็กก็คือ
พี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันอ่ะ ขอให้ขยายความหน่อย
แท็กงาน พี อาร์ ก็คือแท็กหนึ่งก็คืองานงวดหนึ่งงวดหนึ่งจะมีแค่สิบวันถ้าเราจบงานสิบวันเราก็อยู่ที่ว่าร้านนั้นอ่ะเราทำยอดได้แค่ไหน
อืม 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 อืม
ร้านจะจ้างต่อไหมหรือว่าเราอาจจะได้แบบ
อืม
ไปอยู่ที่อื่นแทนเพราะว่าร้านถ้าเราทำยอดไม่ได้เราก็อาจจะต้องออกเพราะว่าเราไม่สามารถหาค่าตัวให้กับทางร้านได้
อ๋อ อ๋อคือแท็กเนี่ยแท็กหนึ่งเนี่ยเราคือเราค่าตัวเนี่ยเราได้แน่นอนอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะค่าตัว
สมมติว่าแท็กหนึ่งพันหนึ่งเนี่ยคือเราไปเนี่ยเราได้อยู่แล้ว
ไม่ใช่ค่ะ
คือแต่ว่าเราเราจะได้ทิปเพิ่มหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
วันหนึ่งเราจะได้
ไม่ใช่
จะลูกค้าเพิ่มหรือเปล่า
อยู่พันสองค่าตัว
ก็
พี อาร์
อ่า
เรทต่ำๆเลยจะพันสองต่อวันค่ะแท็กหนึ่งก็คือหมื่นสอง
อ่าอ่า อ๋อ
ก็หา
แต่เราเราต้องทำยอดให้ได้คือต้องมีคนไปซื้อมาซื้อดื่ม
ยอดเข้าเข้าร้านค้า
ไม่ได้ซื้อแบบเป็นขวดเลยอะไรเงี้ยเอาแค่ดื่มดื่มก็คือแก้วหนึ่งถูกไหม
อืม อืม
พี่เข้าใจถูกไหม
เป็นซอสใช่ไหม
เป็นช็อตเป็นช็อต
เป็นช็อตช็อต
ช็อต
ช็อต
เป็นช็อตหรือเปล่า
มึงเป็นช็อตแล้ว
แหมนั่น
ช็อตพอบอก
ไม่ใช่นานๆพูดทีหาไหมอ่ะ
เขาเรียกว่าช็อตช็อตช็อต
เออ อ่ะต่อ อ่ะเป็นเป็นช็
กูตอบไม่ได้เลยกู
เอาถ้าสำลักเลยเป็นซอส
อตอ่ะ อ่ะต่อต่อ
อันนี้คือสรุปว่าคือสรุปว่า เราวันหนึ่งเราก็ได้อยู่เนาะพอ
ใช่ค่ะ
อืม
เลี้ยงเลี้ยง
ครอบครัวได้เรียกครอบครัวได้
ตัวเลี้ยงเอ่อเลี้ยงชีวิตได้
อืมอืม
แต่ว่า
เลี้ยงชีวิตได้
มันก็เอ่อถามว่าถามว่าสบายไหมงานนี้ก็สบายแต่ถามว่ากดดันไหมกดดันกดดันเรื่องที่เราต้องทำยอดให้เขาให้ได้
อืม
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 เพราะว่าร้านเองเขาก็อยู่ได้เพราะเราเราก็อยู่ได้เพราะร้าน
เดี๋ยว อืม
อืมโอเคก็คร่าวๆ
อืมนั่นแหละคือเยี่ยมก็เยี่ยมคือเยี่ยมเอาพูดง่ายเยี่ยม
คร่าวๆเนาะ จริงๆแล้วเนี่ยบิลลี่ชีวิตเอ่อของไอ้น้องกฐินเนี่ย ไม่ได้เขาเรียกว่านี่มันยิ้มนะ มันยิ้มมันสนุกไม่มีทุกข์อะไรเลยเพียงแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเบื้องเขาเรียกว่า
อืม ได้
เบื้องหลัง
เบื้องหลัง
เบื้องหลังเบื้องหลังคือ
เบื้องหลัง
เบื้องหลังชีวิต
คือมันอย่างหนึ่ง
กฐินเนี่ยเป็นคนเป็นเด็กที่แบบสุดๆหาเงิน
ใช่
ใช่
คือต้องต้องหาให้ได้แล้วพี่น้องอันนี้พูดได้ไหม
ได้ก็ได้
ญาติพี่น้องก็อะไรก็จะเอาของเงินแต่กฐินเนาะพี่ป้านะอา
โถโถหนึ่งมันก็จะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว คนทำงานแล้วอยากได้เงิน
อืม
ใช่
แล้วคนไม่ทำงานอยู่ข้างหลังใช่ปะ
อืม
เขาก็มีความหวังกับเรา
เขาก็ต้องมา ขอเอากับเรา
ใช่
เอากันละ
แต่อันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเอาอะไรขอเอาอะไร
ไม่คือขอขอเงินหรือขออะไรก็
ใช
เออ่
ทำมาหากินแต่ที่บอ
คือเขา
อ่า
กว่า
ใช่
เขาไม่ทำแต่เราทำเราเหนื่อยแต่เขาไม่เหนื่อยแต่ที่นี่บอกว่าอย่างว่าครอบครัวก็คือเพราะครอบครัว
อืม
ใช่
อ่า
อ่าอ่า
อ่าประมาณเนี้ย
ใช่
ทางบ้านหนูเขาก็จะเน้นเรื่องทำไร่ทำนา
อืม
อืม
เลี้ยงวัวเลี้ยงควายตามภาษาบ้านนอกเนี่ยค่ะ
ประมาณเนี้ย โอ้
เนี่ยจะให้ไปดำนาเดี๋ยวก็จมโคลนตาย
อ่าไม่ใช่มึง
คืออย่างนี้
ไปกับหนูไหมล่ะพี่จิ๋ว
คือคืออย่างนี้จิ๋วนานแล้วเนาะที่พี่รู้เนาะณตอนนั้นน่ะก็คนนู้นจะเอาเท่านี้คนนี้จะเอาเท่านั้นเขาคล้ายๆว่าแต่กฐินหาเงินเก่ง
ใช่
ใช่
อย่างไหมบางวันได้เป็นหมื่นเห็นไหมบางวันได้เป็นหมื่น
เก่ง
คือไอ้พันสองนี่ได้อยู่แล้ว
ใช่
แต่บางวันได้เป็นหมื่น
อันนี้คือว่า ตัวเต็งอยู่แล้ว
อืม
แต่ที่บอกว่าเราหาปุ๊บแต่เราไม่ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับตรงนู้น
อืม
ใช่ค่ะ
แต่ที่บอกว่า เขาเรียกเขาเรียกคำว่าเสน่หา
อืม
เข้าใจปะคำว่าเสน่หาที่ว่าเขาให้เขารักเรา
อืม
เอาให้ด้วยความเอ็นดู
เขารักเรา เอ็นดูอะไรเงี้ยคือ
ใช่ส่วนใหญ่ก็
แล้ว
ประมาณเนี้ย
เอ็นดูค่ะ
แล้วเราได้ดูเอ็นเขาไหม
ไม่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 ดี
ไม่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 ดีนะไม่ดีนะ
นี่ไงเขา
ก็เตะ
โอ้
เขาอุตส่าห์หนีไปทางโน้นแล้วมึงยังวงกันมาอีก
น้องกฐินวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอเนาะ
ได้
เนาะแล้วก็คนที่มาด้วยเนี่ย ไม่คิดจะฝากอะไรเลยเหรอ
เอาก็ก็ฝากให้อันนี้อันอะไรเมื่อกี้อะไรนะ
เขา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เขาบอกว่าไม่พูดออกมาแล้วเมื่อกี้ช็อตเขายังกลายเป็นซอสเลย
ช็อต ซอสเออเนาะ
ตอนนี้มันช็อตอยู่
ก็ก่อนที่เราจะจบจะปิดคลิปกันเนี่ยกฐินฝากได้เลยว่า จะหลายๆท่านเนี่ยอยากจะเข้าไปติดตามกฐินเนี่ย
ติด ติดตามกฐินอะ
ได้ทางช่องทางไหนบ้าง
ไปติดตามกระถินได้ที่ TikTok นะ
อืม
เบีย
คะ
อ่า
กระถินไอเตี้ยค่ะเข้าไปดูได้เลยไม่ก็กระถินโอเคเป็นภาษาอังกฤษ
โอเคเดี๋ยวขึ้นขึ้นให้เลย
ขึ้นเลย
อ่ากฐินไอเตี้ย
อืม
Facebook
Facebook ก็กระถินชัยสิงห์เป็นภาษาอังกฤษค่ะ
TikTok ล่ะเล่นไหม
TikTok นี่แหละที่หนูบอกกระถินไอเตี้ย
อ๋อโอเคแล้วก็เบลล่ะ
ใครเป็นคนตั้งชื่อให้เนี่ย
สร้างเองบอกแบบว่าเชื่อมั่นในตัวเองว่าเป็นเตี้ยยอมรับ
อ่า
คารวะ
เบลล่ะ
ไม่ฝากก็ได้
ไม่ฝากใช่ไหม โอ้ย
บอกเลย
โอ้ยตายแล้ว เหลืองหมดแล้วช่องกูอ่ะสุดท้ายนี้นะครับต้องขอบคุณน้องกฐินแล้วก็
เอางานงาน
น้องเบลเนาะน้องเบลที่สละเวลามาวันนี้ที่พี่โทรไปน่ะรู้สึกจะนอนกันอยู่ใช่ไหม
ค่ะ ใช่
ไม่กวนนะไม่รบกวนนะ
ไม่กวนค่ะไม่กวน
ก็พี่บอกแล้วมาถึงเนี่ยได้แน่นอนก๋วยเตี๋ยวหนึ่งถ้วยเนี่ยได้แน่นอนเนาะอ่ะต้องขอบคุณทั้งสองคนด้วยเนาะขอบคุณครับนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เร็ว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 มันไม่พอเราก็เสียวสองถ้วย
อ่ะ อะไรนะ
ดูหน้าไอ้เบลดิ
อ่ะ
หน้าซีดแล้ว
อ่ะนะครับก่อนจากกันนะครับก็ฝากด้วยนะครับบ้านนี้ดีชาแนลเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อ ต่อต่อไปของพวกเรานะครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับท่านใดที่อยากจะได้บ้านเนาะอยากได้บ้านดีมีมาตรฐานราคาไม่แพงอย่างที่คิดนะครับก็บริษัทบ้านนี้ดีสถาปนิกและก่อสร้างจำกัดนะครับทุกวันเนี้ยเราได้งานได้เงินใช้จาก TikTok ช่องนี้เลย
ใช่
พี พี ซี สองห้าสองศูนย์นะครับผมจะโพสต์งานวันหนึ่งไม่ต่ำกว่าสามคลิปเนาะเกี่ยวกับงานสร้างบ้านนะครับหลายๆท่านรู้อยู่แล้วนะว่าผมเปิดบริษัทรับเหมาสร้างบ้านอยู่ก็เป็นบริษัทเล็กๆนะครับเพียงแต่ว่าทำงานได้มาตรฐานเหมือนบริษัทใหญ่ๆเขาเนาะอ่ะสำหรับวันนี้พวกเราไปก่อน
เดี๋ยวกัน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 นี่
สวัสดี เออ
รีบไปไหน
อ๋อ
จะรีบไปไหน
เขาจะฝากช่องเขาจะฝากช่อง
ไม่ไม่ใช่ไม่ได้ฝากช่อง
อ่า
แต่ถ้าอยากจะ ได้เบอร์คุณหนึ่งนะครับ โดยตรงคือศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ สาม ห้า แปด หก เก้าครับผม
แค่นี้เหรอ
เออ
อ่ะเราไปก่อนสวัสดีครับ